อันยองสวัสดีครับทุกคน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับรายการ Girls Planet กูกูกูเป็นเวลากว่า สิบสอง ตอน สิบสอง สัปดาห์ จากเด็กฝึก เก้าสิบเก้า คนใน สาม กรุ๊ป เราก็ได้รู้แล้วว่า เก้า คนสุดท้ายที่ได้เดบิวต์เกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่มีใครบ้าง และแน่นอนว่ามันย่อมมีผู้ที่สมหวัง และผิดหวัง วันนี้นะครับโอติ่งเล่าเรื่องขอเสนอ บทสรุปของตอนสุดท้ายในรายการ Girls Planet และ Top ไนน์ สุดท้าย เราจะไล่เรียงให้ฟังแบบรายคน ว่าพวกเธอผ่านอะไรมาบ้าง ก่อนจะไปรับชม โอติ่งขอให้ทุกคน คอมเมนต์อย่างสุภาพ และให้เกียรติผู้แข่งขันทุกท่านนะครับ และก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่องโอติ่งนะครับ หลังจากที่จบ Special Live ไป การประกาศผลด่วนก็ทำให้หลายคนช็อกการดับที่ได้เห็น แต่ก็อย่างที่ผมเคยพูดไป เมื่อคิดคะแนน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากเกาหลี มันทำให้บางคนก็ไม่ได้ประหลาดใจการดับที่ได้เห็นเท่าไหร่ เริ่มแรกเปิดมาด้วยการแสดงเพลง โอ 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 แบบ สิบแปด คน โดยมีคนที่ตกรอบไปแล้วมาอยู่ในรายการด้วย ในตอนสุดท้ายรอบ final นี้ ผลโหวตจะคิดเป็น สอง เท่า พร้อมกับได้เปิดให้เห็นอันดับที่สุ่มเสี่ยงของฮิคารุและเสี่ยวถิง โดยเริ่มมาจะเป็นการแบ่งเป็น สอง ทีมจาก สิบแปด คนในรอบ Completion Mission โดยจะได้ร้องเพลงใหม่ในเพลง Shine ซึ่งทั้งสองทีมก็จะมีท่อน Killing Part ตำแหน่งละ หนึ่ง คน และจะมีเพียง หนึ่ง ทีมเท่านั้นที่ได้ท่อน Ending Part ไป จากการประเมินโดย Master ก่อนจะได้สมาชิกทีมดังนี้ ทีม หนึ่ง ประกอบด้วยเซินเซียวถิง คาวากุจิ ยูรินะ ชเวยูจิน ซากาโมโตะมาชิโร่ ยูหนิงบาฮี คังเยซอ ฟูย่าหนิง คิมซูยอน และหวงซิงเชียว
Hello. Here we go. Say what?
และทีมที่สองประกอบไปด้วย คิมดายอน คิมแชฮยอน เอซากิ ฮิคารุ โนนากะชานะ ซูริฉี คิมโบรา ซอยองอึน เหวินเจ๋อ และควินมายา
바로 너야. 꿈처럼 baby. Say yeah yeah yeah.
ต่อมาก็มีการประกาศชื่อวงอย่างเป็นทางการในชื่อ kep1er ซึ่งเป็นการผสมผสานคำว่า เคป ซึ่งแปลว่าเก็บรักษา โดยสื่อความหมายว่าพวกเธอได้รักษาความฝันเอาไว้ได้ และเลขหนึ่งที่ใช้แทนตัว L หมายถึงพวกเธอจะรวมกันเป็นหนึ่งเดียว นอกจากนี้ kep1er ยังเป็นชื่อของนักดาราศาสตร์ชื่อดังชาวเยอรมัน และยังถูกใช้เป็นชื่อยานอวกาศ รวมถึงชื่อดวงดาวที่นักวิทยาศาสตร์ตั้งชื่อไว้ด้วย ก่อนที่ทั้งสองทีมจะได้รับการประเมินจาก master ทีมหนึ่งเป็นเสี่ยวถิงที่ได้ท่อน Killing Part ทีมสองเป็นดายอน และก็เป็นทีมสองที่ได้ท่อน Ending Part ไป ก่อนจะเริ่มทำการแสดงเพลง Shine
Come on everybody 빛을 향해 가까워져가 꿈처럼 baby Say yeah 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 Baby I'm gonna make you shine 저 높이 하늘 위로 너와 나 함께 할 테니까 계속 우릴 믿어 언제나 I'm gonna make you shine.
ต่อมาก็ได้คั่นด้วยการนั่งดูวิดีโอของผู้แข่งขันในตอนแรกๆ หลังจากได้เข้าร่วมรายการ โดยจะมีสมาชิกบางคนเท่านั้น จากนั้นก็ได้เห็นสาวๆทั้ง สิบแปด คนเข้าห้องอัดเสียงในเพลงใหม่อีกหนึ่งเพลง ซึ่งก็คือเพลง Another Dream และทุกคนก็ได้ร้องในเวอร์ชั่นสด ก่อนจะเป็นการปิดโหวตในรอบ final
다시 일어설 수 있게 나를 잡아줘. 넘어져도 언제나 내 안에 있죠. Another dream.
และคั่นรายการด้วย Planet Party ซึ่งจะได้เห็นผลงานการวาดรูปของแต่ละคนที่วาดให้กันเอง พร้อมกับได้กินอาหารมื้อหรู ปิดท้ายด้วยวิดีโอข้อความจากครอบครัวที่ทำเอาสาวๆพากันน้ำตาแตก คนดูก็เช่นกัน โดยเฉพาะซีนของเหวินเจ๋อที่ทำเอาผมกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ ก่อนถึงช่วงเวลาที่รอคอยกับผลโหวต Final Top ไนน์ ที่ได้เดบิวต์ในนามเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่ kep1er โดยได้เริ่มประกาศจากอันดับที่ แปด ซากาโมโตะ มาชิโร่ เจ็ดแสนแปดพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า คะแนน เธอเป็นคนที่ไม่เคยหลุดจาก Top ไนน์ ความเป็นผู้นำยอดเยี่ยม และยังเป็น leader ไร้พ่าย พาทีมชนะทุก mission เธอได้เปิดตัวในรายการด้วยการแสดงเพลง ดัมดีดัมดิ ของ G-Idle และเพลงนี้ก็ไม่ง่ายเลยที่จะแสดงสด แต่เธอทำออกมาได้ดีมาก ก่อนที่ในรอบ Connect Mission ได้อยู่กับทีมเพลง Fiesta เธอได้รับหน้าที่เป็น leader เพราะว่าทำการแสดงออกมาได้ดี และมั่นคงมากๆ ทั้งการร้องและเต้น และทีมของเธอก็ชนะในรอบนี้
와, 꽃가루가 흩날리며
ในรอบ Combination Mission เธอได้อยู่กับทีมเพลง Mafia in the Morning ในชื่อทีมมาจียา ร่วมกับจีวอนและยานิง ซึ่งมาชิโร่ได้เป็น leader พร้อมกับรับหน้าที่ท่อน Killing Part และทำได้ดีสุดๆ ฉีกลุคน่ารักสดใสในรอบที่ผ่านมาอย่างสิ้นเชิง
Guess who loves you? 나야 나. 헷갈려 헷갈려 헷갈리겠지. 넌 결국엔 내 거야 내 거야 내게 되겠지. I'm the mafia. 누구일까 mafia.
ต่อมาในรอบ Creation Mission มาชิโร่ได้อยู่ทีม Seven Love Minutes ในเพลง You Plus Me Equal Love พร้อมกับเป็น leader นำทีมอีกครั้ง และได้พาทีมชนะอีกหนึ่งครั้ง
처음 본 순간 너와 난 손을 잡아
ในรอบ โอ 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 Mission เธอได้อยู่กับทีมที่ หนึ่ง ก่อนจะมาถึงในรอบ final ในการประกาศผลด่วน อันดับของเธอก็ร่วงลงมาที่อันดับ สิบสี่ จากเดิมที่อันดับ สาม ก่อนที่จะกลับมาที่อันดับ แปด ได้สำเร็จ อันดับที่ เจ็ด เอซากิ ฮิคารุ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยยี่สิบสอง คะแนน ไม่เสียแรงที่ผมโหวตให้จริงๆ เธอมีความสามารถมากๆ เต้นดี แรปโหด มี charisma ในการแสดง main rapper ของวง คงไม่พ้นฮิคารุแน่นอน ฮิคารุยังได้รับเลือกให้เป็นอันดับหนึ่งของ J Group เธอสร้างความประทับใจตั้งแต่โชว์แรกในการแสดงเพลงบูมบายา
팜팜 바라바라 팜팜팜 지금 나 위해 주배를 장창 Hands up 내 손은 바로
ซึ่งต่อมาเธอได้ถูกเลือกให้เป็นอันดับหนึ่งของ Top ไนน์ที่ master เลือกอีกด้วย และในรอบ Connect Mission เธอได้อยู่กับทีมเพลง The Eve และก็เป็นอีกคนหนึ่งที่แสดงได้ดี ต่อเนื่องถึงในรอบ Combination Mission ที่ได้ทำการแสดงเพลง No Excuse ของ Meghan Trainor กับการแสดงโชว์สุดสร้างสรรค์ฮิคารุในมาดน่ารักสดใส ก็ทำได้ดีมากๆ เพลงนี้ฮิคารุปุ๊กปิ๊กน่ารักสุดๆ
Open up your eyes.
ในรอบ Creation Mission ฮิคารุก็ได้อยู่ทีม Medusa ในเพลง Snake และก็ยังคงทำได้ดีตามมาตรฐาน พร้อมกับท่อนแรปที่ถูกใจทั้ง master และคนดู
Gonna gonna 끝내줄게
รอบ โอ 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 Mission เธออยู่กับทีมที่ หนึ่ง และในประกาศผลด่วน อันดับของเธอก็ร่วงลงมาถึงอันดับ สิบสอง จากเดิมอันดับ สี่ ก่อนจะกลับขึ้นมาที่ เจ็ด ได้สำเร็จ อันดับ หก คังเยซอ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นห้าร้อยหกสิบเอ็ด คะแนน เป็นอีกหนึ่งคนที่โอติ่งโหวตให้มาตลอด ดีใจมากๆที่น้องกลับมาติด top ไนน์ได้ในตอนสุดท้าย เธอได้แสดงโชว์แรกกับกลุ่มมักเน่น้องเล็ก K Group และได้แสดงเพลง Crazy ที่ทำเอาบรรดา master ต้องทึ่งในเสน่ห์และความสามารถของเธอ แม้ว่าระหว่างการแสดงเธอทำไมค์หลุดออกมา แต่ด้วยความเป็นมืออาชีพ The Show Must Go On เธอแก้ปัญหาได้อย่างไม่เคอะเขิน ต่อมาเธอได้ถูกเลือกให้เป็นอันดับ สอง ของ Top ไนน์ในรอบ Connect Mission เธออยู่กับทีมเพลง Fiesta ซึ่งทีมของเธอก็สามารถชนะอีกทีมหนึ่งได้
꽃을 피우고 꽃가루가 흩날리면 축제는 절정인 걸 끝나지 않을 이곳 클라이맥스 내 맘에 태양을 꼭 삼킨 채 영원토록 뜨겁게 지지 않을게.
ในรอบ Combination Mission เธออยู่กับทีม Fate พร้อมกับได้รับหน้าที่ท่อน Killing Part ทักษะการแสดงถ่ายทอดมาถึงคนดู สีหน้าท่าทางของเธอ ส่งอารมณ์มาถึงคนดูจริงๆ ขนลุกมากๆกับโชว์นี้ ในรอบ Creation Mission เยซออยู่กับทีม Unicorn ในเพลง Utopia เธอได้เป็น center พร้อมกับได้ท่อน Killing Part อีกครั้ง
기대하고 있어 큰 소리로 외쳐 오랫동안 기다려왔던 빛에 펼쳐진 나의 유토피아.
ต่อมาในรอบ โอ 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 Mission เธออยู่กับทีมที่ หนึ่ง และก่อนจะถึงในรอบ final ก็มีการประกาศผลด่วนอันดับของเธอ ขึ้นมาถึงอันดับ หก จากเดิมอันดับ สิบสอง และรักษาอันดับ หก เอาไว้ได้ อันดับที่ ห้า ซอยองอึน เจ็ดแสนแปดหมื่นหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด คะแนน คนนี้มามืดจริงๆ อันดับดีขึ้นเรื่อยๆ ความสามารถหลากหลายทำได้ดีทั้งร้อง แรป และเต้น เรียกได้ว่าเป็น all rounder จริงๆ เธอเปิดตัวในรายการด้วยความสดใสร่าเริง เรียกเสียงหัวเราะจากมาสเตอร์และผู้แข่งขัน พร้อมกับได้ทำการแสดงเพลง Kick It ร่วมกับ จี อาร์
Let me introduce you to some new
ด้วยทักษะและสีหน้าท่าทางการแสดงทำให้มาสเตอร์เลือกเธอเป็นอันดับ หก ใน top ไนน์ครั้งแรก ในรอบ Connect Mission เธอได้อยู่ในทีมเพลง How You Like That และเป็นหนึ่งคนในทีมนี้ที่ทำผลงานได้ดี ก่อนที่ในรอบ Combination Mission เธออยู่กับทีมเพลง My House ของ ทู พี เอ็ม โดยยองอึนได้โชว์ความสามารถเต็มๆกับโชว์นี้ที่ตกคนดูได้หลายคนจากเสน่ห์ในการร้องเพลงของเธอ
So why 단 아무도 모르게
ต่อมาในรอบ Creation Mission เธอต้องเปลี่ยนทีมจากเดิมที่เธออยู่กับทีมเพลง Snake ก่อนที่ย้ายไปอยู่กับทีม Seven Love Minutes ในเพลง You Plus Me Equal Love และการย้ายทีมครั้งนี้ไม่ใช่ปัญหาสำหรับเธอ ทีมของเธอสามารถชนะทุกทีมได้ และยองอึนก็เป็นอีกคนที่ทำหน้าที่ของเธอได้ดีมากๆ ต่อมาในรอบ โอ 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 Mission เธออยู่กับทีมที่ สาม และได้รับ Benefit แปดหมื่น คะแนน จากการกดไลค์บน YouTube ก่อนที่ในประกาศผลด่วนอันดับของเธอจะขึ้นมาถึงอันดับ สี่ จากเดิมอันดับ เก้า และจบอันดับที่ ห้า ในที่สุด อันดับที่ สี่ คิมดายอน แปดแสนแปดหมื่นห้าพันสองร้อยแปดสิบหก คะแนน เธอมีความสามารถรอบด้านทั้งร้องแรปเต้น และนำทีมได้ ในตอนแรกเธอได้แสดงเพลง Pop Stars ของ เค ดี เอ
Let's go. C
언제든지 내 모습 내 직단한 번에 내가 잡아 절대 기죽지 않지.
เธอทำการแสดงออกมาได้ดีเลย แต่เธอก็เป็นคนเดียวที่เป็นอันดับหนึ่งของกรุ๊ปที่ไม่ได้ถูกเลือกเป็น top nine แน่นอนว่ามันน่าเสียใจ แต่เธอก็ไม่ยอมแพ้และสู้ต่อ และในรอบ Connect Mission เธอได้แสดงเพลง How You Like That แม้ว่าทีมของเธอจะแพ้ แต่เธอทำผลงานได้น่าประทับใจ
What's up, I'm right back. 방아쇠를 cut back. Plain Jane get hijacked, don't like me, then tell me how you like that, like that.
ในส่วนของรอบ Combination Mission เธอได้เผยให้เห็นถึงศักยภาพและความสามารถเต็มตัวกับทีมเพลง Ice Cream ที่เธอได้รับหน้าที่เป็นทั้ง Leader และคนออกแบบท่าเต้น เธอได้โชว์ให้เห็นถึงความสามารถผู้นำที่ดี และทำโชว์ออกมาได้ดีจริงๆ แม้ว่าน่าเสียดายที่ทีมของเธอไม่ชนะ แต่เธอก็ชนะใจคนดูทุกคน
Ice cream. 그랬을 때 kiss, sorry, call me ice cream. 미친 듯한 속도 in my love era. 너무 빨라 너는 비급 원한다면 그냥 지름 밀리스 밀리스 매일 걸음 한여름.
ในรอบ Creation Mission ดายอนได้อยู่กับทีม Medusa ในเพลง Snake และทำผลงานได้ดีเช่นเคย
밤이 날 부른다 어둠 속 트랄랄랄라 노래를 트랄랄랄라
อันดับของเธอไต่ขึ้นไปถึงอันดับ สอง และต่อมาในรอบ โอ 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 Mission เธออยู่กับทีมที่ หนึ่ง ก่อนที่จะมีการประกาศผลด่วน เธออยู่ใน top สาม และใน final เธอได้จบอันดับที่ สี่ อันดับที่ สาม ชเวยูจิน เก้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง คะแนน เธอยังคงอยากพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งบนเวที และเป็นอีกหนึ่งคนที่อยู่ใน top ไนน์มาตลอด เธอเปิดตัวมาด้วยการแสดงเพลง Bubble Pop ของยอนอา ด้วยการถอดรองเท้าแสดง
Bubble pop, bubble pop. Bubble pop. 너에게 날 맞추지 마. 너에게 날 맞추지 마.
ก่อนจะได้รับอันดับ เจ็ด ใน top ไนน์แรกของ Master และก็รักษาอันดับใน top ไนน์มาโดยตลอด ในรอบ Connect Mission เธอได้แสดงเพลง How You Like That ทีมนี้ถือเป็นทีมที่รวมตัวท็อปเอาไว้เลยก็ว่าได้ เธออาจจะไม่ได้โดดเด่นมากนักในเพลงนี้ แต่ทำหน้าที่ได้ดี ไม่มีผิดพลาดอะไร ก่อนที่ในรอบ Combination Mission เธอได้มาอยู่กับทีมเพลง Fate พร้อมกับสร้างหนึ่งโชว์ที่จะเป็นตำนานของรายการ
남은 길을 가리란 것.
ต่อมาใน Creation Mission เธอได้นำทีม Popcorn ในเพลง Shoot พร้อมกับได้รับหน้าที่สำคัญทั้ง Leader และ Main Vocal แม้ว่าจะไม่ชนะแต่การแสดงของทีมนี้น่าประทับใจมาก ต่อมาในรอบ โอ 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 Mission เธออยู่กับทีม หนึ่ง และได้รับ Benefit เก้าหมื่น คะแนนจากการกดไลค์บน YouTube ก่อนที่จะประกาศผลด่วนอันดับของเธอขึ้นไปอยู่ที่อันดับ สอง เลยทีเดียว ก่อนที่ Final จะจบที่อันดับ สาม อันดับ สอง ฮิวนิง บาฮี เก้าแสนสองหมื่นสามพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คะแนน หลายคนอาจจะประหลาดใจที่เธอขึ้นมาได้ขนาดนี้ แต่ด้วยฐานแฟนคลับที่แน่นอยู่แล้ว พอเป็นการนับคะแนนแบบเดี่ยวจึงไม่แปลกใจที่เธอสามารถขึ้นมาได้ถึงอันดับนี้ จะบอกว่าบารมีของพี่ชายเธอมีส่วนไหม ผมว่าก็มีนิดนึงแหละ ไม่มากก็น้อย ก่อนจะเริ่มรายการ เธอก็เริ่มเป็นที่จับตามองมาตั้งแต่ตอนนั้น แม้ว่า MNET จะให้ซีนเธอไม่มาก แต่ผลงานโดยรวมของเธอก็ทำได้ดี เธอเริ่มต้นในรายการด้วยการแสดงเพลง มิสเตอร์ Chu
입술 위에 춤 달콤하게 춤 온몸에
ในรอบ Connect Mission เธอได้แสดงเพลง Fiesta แม้ว่าทีมของเธอจะแพ้ไป แต่ว่าก็ทำได้ดีไม่แพ้อีกหนึ่งทีมเลย ในรอบ Combination Mission เธอได้อยู่กับทีมเพลง Ice Cream ที่ได้โชว์ของกันทั้งทีม และได้รับความชื่นชมเป็นอย่างมาก แม้ว่าจะไม่ชนะก็ตาม ในรอบ Creation Mission เธอได้อยู่กับทีม Popcorn ในเพลง Shoot พร้อมกับการแสดงสุดน่ารักสดใส และบาฮีก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ทำได้ดีมากๆ ในส่วนของ โอ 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 Mission เธอได้อยู่กับทีม สอง และได้รับคะแนน Benefit เก้าหมื่น คะแนน จากการกดไลค์บน YouTube และต้องบอกเลยว่า Focus Cam ของเธอมียอดคนดูสูงมากๆทุกคลิป ในการประกาศผลด่วน อันดับของเธอก็พุ่งมาถึงอันดับที่ ห้า ก่อนที่สามารถจบที่อันดับที่ สอง ได้ในที่สุด อันดับ หนึ่ง คิม แชฮยอน หนึ่งล้านแปดหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง คะแนน โดยเธอถูกรับเลือกเป็นอันดับหนึ่งของเกาหลีใต้ และเป็นหนึ่งคนที่มีความสามารถครบเครื่อง พร้อมกับเสียงร้องที่เป็นเอกลักษณ์ เธอเปิดตัวในรายการด้วยการแสดงเพลง Black Mamba ของ aespa ต้องบอกเลยว่าเพลงนี้ไม่ง่ายเลยที่จะร้องสดพร้อมกับเต้นไปด้วย แต่แชฮยอนทำได้ดีมากๆ
언젠가부터 swing out 너 이제 같이 보여 더 이상
ในรอบ Connect Mission เธอได้แสดงเพลง Yes or Yes พร้อมกับได้โชว์ความน่ารักสดใสและพลังเสียงของเธอ และทีมนี้ยังได้รับเลือกไปแสดงที่ M Countdown
하나만 선택해 어서 yes or yes.
ในรอบ Combination Mission เธอได้อยู่กับทีมเพลง My C ของ ไอ ยู อีกหนึ่งเพลงปราบ Main Vocal และต้องบอกเลยว่าเสียงของแชยอนเหมาะกับเพลงนี้มากๆ
연애가 되려고 아팠던 걸까? 아주 오랜 시간 동안 내게 지는 날들도 있겠지.
ต่อมาในรอบ Creation Mission เธอได้มาอยู่กับทีม Unicorn ในเพลง Utopia แม้ว่าจะมีเสียความมั่นใจและดูประหม่าไปบ้าง แต่เธอก็ยังทำได้ดีแม้จะมีพลาดเล็กน้อย
조금이 들뜨면 다가와서 내 손을 잡아줘.
ใน โอ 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 Mission เธออยู่กับทีมที่ หนึ่ง และต่อมาแม้ว่าอันดับของเธอจะหลุด top เก้า โดยลงมาที่อันดับที่ สิบเอ็ด แต่ในประกาศผลด่วนอันดับของเธอพุ่งมาถึงอันดับ หนึ่ง ก่อนจะสามารถรักษาอันดับหนึ่งเอาไว้ได้ในรอบ final และสุดท้ายกับการประกาศอันดับสุดท้าย โดยมีผู้ท้าชิงอันดับ เก้า ถึง สาม คน คือเซินเซียวถิง คิมซูยอน และควินมายา เรียกได้ว่าลุ้นยิ่งกว่าอันดับ หนึ่ง อาการของผู้ชมคงไม่ต่างกันสักเท่าไหร่ ก่อนจะเป็นอันดับ สิบเอ็ด ควินมายา น้องใหม่หนึ่งคนที่มาไกลมากๆ และอนาคตไกลแน่นอนเด็กคนนี้ คอยติดตามดูได้เลย อันดับ สิบ คิมซูยอน เป็นหนึ่งคนที่มาไกลมากเช่นกัน และเป็นคนที่โอติ่งเอาใจช่วยอีกคนหนึ่งมาตลอด ถึงจะน่าเสียดายที่เธอไม่ได้เดบิวต์ แต่เราก็หวังว่าเธอจะได้เดบิวต์กับวงที่ค่าย Mystic Story กำลังเตรียมเดบิวต์อยู่นะ และอันดับที่ เก้า ก็เป็นของเซินเสี่ยวถิง ที่ เจ็ดแสนหกร้อยหกสิบสาม คะแนน ต้องชื่นชมความนิ่งของเธอมากๆ และเป็นอะไรที่น่าเสียดายมากๆที่ C Group มาแค่คนเดียว และไม่ได้เดบิวต์กับยูรินะ นี่คงเป็นความรู้สึกดีใจที่ดีใจได้ไม่สุดจริงๆ เธอเป็นหนึ่งคนที่ทำผลงานได้ดีมาตลอด และมีทักษะที่ดีเยี่ยม ไม่ได้มีดีแค่ความสวยเท่านั้น เธอได้แสดงโชว์ครั้งแรกในกลุ่มของ Visual Group จากจีน ด้วยการแสดงเพลง Rumor ต้องบอกเลยว่าเธอแบกโชว์นี้อยู่ และแสดงได้ดีจน master ประทับใจ
I gotta go. 그렇게 말해봐.
ต่อมาในรอบ Connect Mission เธอได้แสดงเพลง How You Like That โดยเสี่ยวถิงได้รับโอกาสโชว์ท่อน Killing Part
How, how you like that? You gon' like that? Da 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 da.
แม้จะมีผิดพลาดเล็กน้อย แต่โดยรวมยังทำได้ดี จนทีมสามารถชนะอีกหนึ่งทีมได้ ในรอบ Combination Mission เพลงนี้ต้องกลายเป็นตำนานอย่างแน่นอน กับการแสดงเพลง Fade ที่พูดได้เลยว่าขนลุก ทุกคนทำได้ดีมากในโชว์นี้ เสี่ยวถิงก็เป็นหนึ่งคนที่แสดงได้ดีมากๆ
다 지나고 사랑 이 생에 못
ในรอบ Creation Mission เสี่ยวถิงได้อยู่กับทีม Medusa ในเพลง Snake และเธอยังคงทำได้ดีตามมาตรฐานเช่นเคย
숨 쉬는 나이 북가북가 뱀뱀뱀 숨 죽는 뱀
ต่อเนื่องในรอบ โอ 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 Mission ที่เธอได้อยู่กับทีมหนึ่ง และก่อนจะมาถึงในรอบ final ในประกาศผลด่วนอันดับของเธอก็ตกลงมาแบบน่าใจหาย ก่อนที่เธอจะได้จบอันดับที่ เก้า พอดี
빛이 내린다.
น้ำตาในตอนสุดท้ายเต็มไปด้วยหลากหลายอารมณ์ปนเปกันไป ทั้งมีความสุข ชื่นชมยินดี และความเศร้าเสียใจจากความผิดหวัง เชื่อว่าหลายคนที่ไม่ได้เดบิวต์คงรู้สึกเสียดายและเสียใจมากๆ เพราะพวกเธอก็พยายามกันมาอย่างหนักจริงๆ บางคนต้องข้ามน้ำข้ามทะเลจากบ้านมานานหลายเดือน ทั้ง C Group และ J Group ต่างก็ได้ทำเต็มที่แล้ว แม้ว่าผลลัพธ์จะออกมาไม่สมหวัง ก็ไม่ได้หมายความว่าพวกเธอล้มเหลว พวกเธอยังมีศักยภาพมากพอที่จะเฉิดฉายที่อื่นได้อย่างแน่นอน กว่า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด วันที่พวกเธอได้อยู่กับ Girls Planet ผมอยากจะบอกว่านี่เป็นแค่ตอนสุดท้ายของรายการเท่านั้น พวกเราก็ทำได้แค่คอยติดตามพวกเธอ และเอาใจช่วยพวกเธอกันต่อไป ในส่วนของสมาชิกทั้ง เก้า คนของเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่ kep1er พวกเธอกำลังเริ่มต้นสู่เรื่องราวบทใหม่ ต้องคอยดูกันต่อไปว่าจะเป็นยังไงต่อไป ตอนนี้ kep1er ก็ได้เปิด Official Account ของวงที่เราสามารถติดตามกันได้แล้ว โดยวงจะอยู่ภายใต้ Swing Entertainment ร่วมกับ Wake One Entertainment ซึ่งก็อยู่ในเครือของ ซี เจ อี เอ็น เอ็ม นั่นเอง ไม่ว่าผลจะออกเป็นยังไง ก็แล้วแต่เราก็ทำได้แค่ยอมรับ โดยส่วนตัวแล้วโอติ่งคิดว่าครั้งนี้ไม่น่าจะมีการล็อกผลโหวตหรือการโกงเกิดขึ้น แต่ด้วยกฎกติกาในรอบสุดท้าย ที่มีผลต่อคะแนน K Group อย่างที่เราเห็น เราก็ได้ top nine สุดท้ายเป็นทั้ง เก้า คนนี้แล้วอยู่ดี ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ คอยเอาใจช่วยทั้ง เก้า สาว kep1er กันต่อไปด้วยนะครับ สุดท้ายนี้อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน รวมถึงฝากช่องทางการติดตามของเราทุกช่องทางด้วยนะครับ หากมีพลาดอะไรขออภัยด้วยนะครับ อันยอง